ทำไม Marmink ตลกจังอะชอบมากดู LIVE เพลินที่สุดละ แกอันนี้ชมบอ เสื้อลายใหญ่อะน่ารักเสื้อนี้เหรอ เสื้อแบบเสื้อคนเรียบร้อยこんにちは私の名前は Marmink ですให้ก็เอามาเลยไม่ให้จ้ะ sorry จุ๊บจุ๊บ kiss me จุบุ kiss 大好きですเด้อครับเอื้อย เอื้อยคืออะยังก็เอื้อยคือการเคลื่อนที่ของงูนั่นเลื้อยบอเอื้อย เธอเป็นคนบันได คนใต้ไหมนี่ หวัดดีค่ะ แหลงใต้ได้นิดหน่อยค่ะ ขอกำลังใจเป็นภาษาใต้ แม่เห็นหนูเป็นไรอ่ะแม่ให้หนูพูดทำทุกอย่างหนูก็ทำถ้าแม่บอกให้หนูกระโดดหนูจะถามว่าโดดสูงแค่ไหนถ้าแม่บอกว่าให้หนูไปโดดน้ำหนูจะถามว่าต้องโดดลึกแค่ไหนก็ทำหมดอ่ะ ภาษาเหนือ อู้บะเป็นเจ้า <laughs> หมั่นไส้ตัวเองอ่ะ เอาเหมือนคนเมาถ้าเต้น Kiss Me คืออันนี้คืออะไรเอ่ยเอื้อยเอื้อยนี่คือเอื้อยกับอ้ายปะคะอ้ายพี่ชายเอื้อยพี่สาวอ๋อ I got it เคยฟังเพลงอยู่อ้ายมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาเจ้าใช่ป่าวะ <laughs> อ๋ออ้ายคนจนต้องเป็นคนปั่นรถถีบจะไป ถีบเหรอ
อ้ายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ
<laughs> อ๋อ
จะไปจีบอีน้องคนงาม
จะไปจีบเหรอ เอื้อยอ้ายอ่ะอย่าขำห้ามขำใครขำเดี๋ยวถีบเลย <laughs> หมายถึงกูใจร้อน ขอให้ไม่เจอคนใจร้าย คือวันนี้ก็เห็นแบบคำพูดใจร้ายมาบ้างอะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกว่าไม่เห็นแบบ there is no point, okay, why would you say that คือ ทำไม มันไม่มีประโยชน์ที่จะเป็นคนใจร้ายเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นคนใจดีเถอะ ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน
ได้เจอกับเธอคอยดูแลอยู่กับเธอไปยันเช้า ห่มผ้าด้วยนะอากาศคืนนี้มันหนาวเธอไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเพราะว่า